สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Oma Thai Channel นะคะ ก็ช่วงนี้ก็จะเอ่อมีปัญหาทางครอบครัวนิดหน่อยก็จะมีทำคลิปทำคลิปบ้างไม่ได้ทำบ้างก็แล้วแต่คลิปบางอันที่เอามาออกก็เป็นคลิปเก่าที่เอ่อทำเก็บไว้นะคะ ก็เอ่อเรื่องไหนที่น้องๆเขียนเข้ามาแล้วยังไม่ได้เล่าต่อก็ขอโทษด้วยเดี๋ยวพี่จะ รำลำเลียงออกมาเล่าให้หมดทุกคนนะคะสำหรับเรื่องของน้องๆ เพราะว่ามันเป็นอุทาหรณ์กับหลายๆคน เอ่อวันนี้เราจะมาเล่ากันถึงเรื่อง ผัวฝรั่ง เปิดร้านนวดให้ แต่หนูกลับ ไม่มีเงิน อ้าวสาเหตุอันนี้มาฟังเรื่องของน้องเขานะคะ อันนี้ถ้าฟังดีๆแล้วเราจะไปโทษเอ่อเมียฝรั่งอย่างเดียวหรือโทษฝรั่งอย่างเดียวก็ไม่ได้นะคะ คือผัวฝรั่งเนี่ยเขาได้แต่งงานมากับน้อง แล้วก็พอมามาอยู่ด้วยกันแต่งงานกันแล้วเนี่ย ก็ไม่อยากให้เมียออกไปทำงานนอกบ้านผัวฝรั่งก็เลยทำ เอ่อทำบ้าน ทำห้องเล็กๆให้ให้เมียทำงานนวด เปิดร้านนวดเอ่อคนเดียว คือ ก็ไม่มีการรับโทรศัพท์อะไรทั้งสิ้น เพราะว่าเมียไม่ค่อยเก่งภาษา สามีก็จะทำเป็นเอ่อ ออนไลน์ นัดออนไลน์ก็คือทุกอย่างก็จะผ่านสามีหมด สามีเป็นชื่อ ชื่อเป็นเจ้าของเป็นทุกสิ่งทุกอย่างคือว่าเมียเป็นหน้าที่ทำเฉยๆ แต่นี้น้องเอ่อสามีเขาให้เหตุผลว่าไม่สามารถเอาเป็นชื่อน้องได้ เพราะว่าน้องเพิ่งมาใหม่ๆ แล้วก็ยังเขาก็ยังคือยังยังเตรียมตัวยังแยกไปเรียนภาษาอยู่ แล้วก็คือยังแบ่งเวลาไปเรียนภาษาอยู่ แล้วก็คือก็ ผัวเขาจะรับ ให้เฉพาะวันที่ว่าง แล้วก็วันที่อยู่ที่บ้าน แต่เหตุการณ์ทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าเอกสารใดๆเป็นชื่อสามีหมด ฉะนั้น เอกสารทุกอย่างสามีเป็นคนทำเรามีหน้าที่นวดอย่างเดียว ก็เวลาถามอาการลูกค้าก็จะพูดภาษาอังกฤษมั่ง ภาษาเยอรมันมั่งอะไรประมาณเนี้ย อันนี้เรื่องเกิดในเยอรมันนะคะ ก็พูด รู้มั่งไม่รู้มั่งก็ตามภาษาไป ถ้าแฟนอยู่แฟนก็จะถามให้ ถ้าเกิดแฟนไม่อยู่เราคุยเอง ก็ส่วนมากแฟนก็จะรับลูกค้าให้เป็นผู้หญิงให้ น้องเขาบอกพี่ปัญหามันไม่ได้อยู่ตรงนั้น ปัญหาอยู่ที่ว่า ทำไมหนูถึงไม่มีเงิน สามีบอกว่า ค่าใช้จ่ายมันเยอะ สามีแบ่งเงินให้หนูใช้ เออ เดือนละห้าร้อยยูโร เขาบอกว่าห้าร้อยยูโรเนี่ยที่เขาแบ่งให้เนี่ย คือมันเป็นเงินของในร้าน ที่มีที่ได้กำไรมา แล้วก็ส่วนที่เหลือเนี่ย เออเขาจะต้องแบ่งไว้เออจ่ายค่าภาษีจ่ายสารพัดรายจ่ายที่จะต้องจ่ายทั้งค่าประกันค่าอะไรเออหลายๆอย่างที่เขาจะต้องเป็นคนจ่าย ทุกอย่างในเออร้านนวดทั้งหมด ร้านนวดนี้ก็คือน้องเขาทำคนเดียว เขาก็ให้เหตุผลมาแบบนี้ อันนี้ก็คือว่าน้องเขาเนี่ยก็ทำเอกสารไม่เป็นเลย ฉะนั้นสามีก็ต้องเป็นคนทำเอกสาร แล้วอีกอย่างหนึ่ง เอกสารทุกอย่างแล้วก็ชื่อตรงเนี้ยมันก็เป็นชื่อสามี ก็เขาก็เหมือนกับ เอาเมียเป็นพนักงานประมาณนั้น ก็อุตสาหกรรมในครอบครัวประมาณนั้น แต่นี่ก็ได้ห้าร้อยแล้วก็คือมันยังไม่ค่อยมีลูกค้าสักเท่าไหร่ ผู้ชายบอกว่าฝรั่งบอกว่ายังไม่ค่อยมีลูกค้าเท่าไหร่ ถ้ามีลูกค้าเยอะ ฉันจะให้เธอเออเป็นราคาค่านวด เหมือนกับว่าเออถ้าเธอไปนวดที่อื่นเธอได้ราคาค่านวดเท่าไหร่ชั่วโมงละเท่าไหร่ฉันก็จะให้เธอเท่านั้น แต่ถามว่าทำไมฉันถึงต้องเออเอาเป็นชื่อฉันและฉันต้องเก็บเงินทั้งหมดเพราะว่ารายจ่ายมันไม่ได้มีเฉพาะเออค่าน้ำค่าไฟเท่านั้น การทำร้านนวดมันมีรายจ่ายซับซ้อนมากมายนัก ทั้งภาษีทั้งอะไร แล้วก็ ตัวเขาเอง ก็เอาคือเป็นชื่อเขาอ่ะมันก็ซับซ้อนเกี่ยวกับเกี่ยวภาษีเขาด้วยเขาบอกแบบนี้ น้องบอกพี่หนูถูกหลอกมาทำงานหรือเปล่าคะ อันนี้พี่ตอบในเป็นกลางเนาะ การทำร้านนวดเนี่ย รายจ่ายมันซับซ้อนรายจ่ายมันเยอะจริง ๆ อย่างที่แฟนบอกนั่นแหละ อย่างที่แฟนหนูบอกนั่นแหละค่ะ แต่ถามว่าเขาให้หนูเดือนละห้าร้อยในขณะที่ช่วงนี้มันไม่ค่อยมีลูกค้า เออหนูไม่ต้องรับโทรศัพท์เขาจะรับเออลูกค้าให้เอง เขาจะดูแลความปลอดภัยหมายถึงว่าช่วงเวลาที่เขาไม่อยู่ เขาจะรับแขกเฉพาะผู้หญิงให้ แต่ถ้าเกิดช่วงที่เขาอยู่ก็ถ้ามีแขกผู้ชายออนไลน์มาเขาก็เออถึงจะรับ แล้วก็ถ้าเกิดเขาอยู่ เขาก็จะคุยกับลูกค้าว่าเออเจ็บปวดตรงไหนอะไรตรงไหน แล้วมาอธิบายให้หนูฟังอีกที ก็คือเราเป็นพนักงานเขาแล้วค่ะ ถ้าถามว่าข้อเสนอที่เขาพูดมาเนี่ย ดีไหม เขาให้เราเดือนละห้าร้อยตอนเนี้ย ซึ่งจริงๆแล้วหนูอันเมนกับเขาหนูเออ พูดง่ายสัญญาการจ้างงานของหนูกับเขาเนี่ย เขาว่าจ้างในราคาเท่าไหร่ ถ้าเขาให้หนูห้าร้อยค่ากินค่าอยู่ค่าใช้จ่ายค่าน้ำค่าไฟอยู่ที่เขาหมด เออค่าอุปกรณ์ทุกอย่างที่หนูจะต้องซื้ออยู่ที่เขาหมด ถ้าถามพี่พี่ก็ว่าโอเคนะเขาก็บอกอยู่ถ้ามีลูกค้าเยอะต่อไปเขาจะให้หนูเป็นชั่วโมง หนูน้องเขาถามว่าพี่อย่างนี้เท่ากับว่าเขาหลอกใช้หนู หรือว่า เออหนูจะไปทำงานที่อื่นดี หรือจะทำงานกับเขาต่อดี หรือหนูจะเลิกทำงานกับเขาเลย แล้วให้พยายามที่จะตีตัวออกห่างแล้วไปทำงานตามร้านนวดอื่นดี ถ้าถามพี่นะ ทำเป็นของตัวเองนี่แหละ ดีแล้ว ถามว่าฝรั่งเอาเปรียบไหม เอาเปรียบซะทีเดียวมันก็ไม่ใช่ เพราะว่าตอนนี้เขาก็ยังให้หนูอยู่ใช่ไหม เขาบอกถ้ามีลูกค้าเยอะเขาจะให้หนูเป็น รายชั่วโมง ถ้าเป็นรายชั่วโมงหนูก็ได้เท่ากับร้านนวดอื่น มันก็ไม่ได้แตกต่างอะไร อันเนี้ยหนูอาจจะไม่เข้าใจว่าการที่ทำธุรกิจในประเทศเยอรมันเนี่ยมันยุ่งยาก เอกสารมันเยอะแยะมากมาย เขาจะต้องมีคนทำภาษีของเขามีอะไร คือ หนูก็ทำเอกสารเองไม่เป็น หนูทำอะไรเองไม่เป็น เออ หนูคุยโทรศัพท์กับแขกก็ไม่กับลูกค้าก็ไม่รู้เรื่อง ฉะนั้นเขาก็รับออนไลน์ให้อะไรให้ ทุกสิ่งมันมีค่าใช้จ่าย ถ้าถามพี่นะ ทำกับเขานี่แหละค่ะ เขาให้หนูห้าร้อยแต่ ปัญหาของหนูคือ น้องเขาบอกว่าหนูเคยคุยกับคนที่ทำงานที่เปิดเปิดร้านนวด เขาบอกว่าเขามีเงินเก็บเท่านั้นเท่านี้ทำไมหนูไม่มีเท่าเขา ก็อันนั้นเป็นชื่อเขา แล้วก็อีกอย่างหนึ่งการที่เขาทำร้านนวดเขาก็ไม่ได้มีเขาก็ไม่ได้ทำคนเดียว คนที่เขาทำคนเดียวเป็นชื่อเขาเองผัวสามีไม่ช่วยเนี่ยอย่างหนูมาใหม่ๆเนี่ยถ้าไม่เป็นชื่อสามี หรือถ้าเป็นชื่อหนูเอง แล้วสามีไม่ช่วยเนี่ยหนูก็ทำไม่ได้ อืมเพราะเราอ่านจดหมายไม่เป็น แล้วประเทศเยอรมันเนี่ยพี่จะบอกให้นะ จดหมายเยอะมาก เอกสารเยอะมาก ฉะนั้น ทำไปก่อนค่ะทำไปก่อน ถ้าถามพี่ว่าเขาเอาเปรียบไหมก็ไม่ได้เอาเปรียบสักเท่าไหร่ ถ้าถามพี่นะ แต่ถ้าเกิดว่าต่อไปอนาคตมีลูกค้าเยอะเรานับลูกค้าแล้วเหมือนเราเสียเปรียบอย่างนั้นอย่างนี้ แต่ค่าใช้จ่ายในบ้านทุกอย่างเขาเป็นคนออกหมด ถ้าถามพี่พี่ก็ว่ามันก็โอเคนะ ถ้าเขาให้เรา เออแบบนี้แล้วก็ต่อไปจะให้เรารายชั่วโมงโดยที่เราไม่ต้องจ่ายค่าอะไรเลย ถ้าถามพี่พี่ก็ว่าโอเคนะ น้องๆคนไหนที่เข้ามาฟัง ก็น้องๆคิดว่ายังไง ว่าถูกหลอกมาทำงาน หรือว่าเออควรจะบอกกับสามีว่าไม่ทำแล้วจะไปทำงานที่ร้านนวดอื่น หรือว่าจะทำกับสามีต่อไป เพราะถามพี่พี่ก็บอกว่าไม่ได้เอาเปรียบอะไรมากมาย เพราะว่าเขาก็ไม่ได้ที่จะ เออ ให้เนาะเหมือนกับไม่ให้เลยไม่ได้ละเธอกินอยู่กับฉันฉันไม่ให้เธอเลยสักบาทเธอทำงานอย่างเดียวก็ยังไม่ใช่ ค่าใช้จ่ายทุกอย่างเขาก็ออกให้ ก็ถ้าถามพี่ก็ทำไปก่อนดีกว่าไหมเราก็กำลังเรียนภาษาไปด้วยทำงานไปด้วย ถ้าเราไปทำงานที่อื่น เราจะต้องมีเพื่อนร่วมงานนะ เพื่อนร่วมงานเนี่ยบางทีก็เข้าที่เข้ากันได้ บางทีก็เข้ากันไม่ได้ บางทีก็เจ้าที่แรง เจ้าที่แรงหมายถึงพนักงานเก่าก็มีปัญหากับเราอย่างนั้นอย่างนี้เอออิจฉากันอะไรกันที่แบบแขกติดคนนั้นแขกติดคนนี้ก็มีค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ